จะส่งลูกเรียนอนุบาลที่ไหนดี แล้วลูกจะมีความพร้อมไหม คุณแม่ที่ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยเนี่ยอยากทำกิจกรรมง่ายๆกับลูกจะทำอะไรกันดี
แปะทีเดียวได้ไหม
ได้
แปะทีเดียวได้ไหม
ได้
ทีนี้ได้ไหม
ได้เอาแปะลงไป
กินเนี่ยแปะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หยกและ Meiji EZcube Thailand อีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หยกก็จะมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมให้น้องๆก่อนเข้าเรียนอนุบาลกันนะคะ แม่ๆหลายๆคนที่มีน้องๆเข้าหนึ่งขวบแล้วเนี่ยก็เริ่มมีความกังวลแล้วใช่ไหมคะว่าจะส่งลูกเรียนอนุบาลที่ไหนดี แล้วลูกจะมีความพร้อมไหมหรือแม้กระทั่งคุณแม่ที่ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยเนี่ยอยากทำกิจกรรมง่ายๆกับลูกที่บ้านเนี่ยแล้วเราจะทำอะไรกันดีเพื่อให้น้องๆเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมนะคะ วันนี้แม่หยกก็มีคำแนะนำดีๆฉบับคุณแม่ชาวญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ทำที่บ้านได้เลยนะคะ สำหรับการเตรียมลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลเนี่ยถือว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กเลยนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยก็จะจากพ่อแม่ไปเป็นครั้งแรกเลย เขาจะได้ไปเรียนรู้สังคมใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆกันค่ะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่เหมาะกับเด็กๆเนี่ยควรเป็นโรงเรียนที่เน้นการเล่นแล้วก็การให้อิสระทางความคิดกับลูกเราค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการส่งลูกเรียนให้เก่งให้ฉลาดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ส่วนตัวแม่หยกเนี่ยก็คิดว่าการให้เขาได้ทำตามสิ่งที่เขาชอบและเหมาะสมกับวัยเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าค่ะ แม่หยกเองเนี่ยเคยอ่านเจอนะคะ มีโรงเรียนหนึ่งอยู่ที่ญี่ปุ่น ชื่อโรงเรียนว่าฟูจิ เป็นโรงเรียนที่คุณแม่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยนิยมส่งลูกไปเรียนมากเลยค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเขามีหลักการว่าเขาจะให้น้องๆเนี่ยเล่นให้เหมาะสมกับวัยค่ะ อย่างแรกของเขาเลยเนี่ยไอเดียเขาคือการปล่อยโล่งนะคะ ก็คือพื้นที่โรงเรียนเขาเนี่ยจะมีความปล่อยโล่งโปร่งสบายมากๆ ให้พื้นที่ในการเล่นของเด็กๆได้อย่างเต็มที่เลย เด็กๆสามารถปีนป่ายได้อย่างเต็มที่และที่สำคัญเนี่ยน้องๆเนี่ยเขาก็สามารถวิ่งเล่นแล้วก็ดูธรรมชาติไปด้วยได้ทำให้เขาเนี่ยมีพัฒนาการด้านต่างๆได้อย่างดีเลยค่ะดังนั้นวิธีการที่คุณแม่เนี่ยสามารถนำมาใช้ได้ที่บ้านเนี่ยนั่นก็คือพาน้องออกไปในสวนสาธารณะหรือว่าไปเดินเล่นในที่ที่มีเด็กนิดนึงเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยรู้จักอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วก็ได้สังเกตสิ่งต่างๆด้วยค่ะ สำหรับอย่างที่สองของเขาเลยเนี่ยที่แม่หยกชอบมากนั่นก็คือกิจกรรมแล้วก็การดูแลของเขาค่ะ เขาก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยหาอุปกรณ์ตามธรรมชาติเล่นได้ตามสบายเลยค่ะ เด็กๆเนี่ยสามารถเล่นได้ตามวิธีของตัวเอง สามารถสร้างกฎกติกาของตัวเองขึ้นมาได้เลย โดยที่โรงเรียนเนี่ยก็จะไม่มีกฎตายตัวว่าจะต้องเดินไปทางนี้เท่านั้น หรือว่าจะต้องทำแบบนี้เท่านั้นถึงจะถูกต้องค่ะ อย่างบ้านเราเนี่ยเราก็ปล่อยให้น้องๆเนี่ยเล่นแล้วก็หาวิธีการเล่นต่างๆได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ อีกหนึ่งช่วงที่เป็นช่วงที่น่าสนใจมากเลยนั่นก็คือช่วง craft time นั่นเองค่ะ หรือชั่วโมงศิลปะของเขา เวลาเขาให้น้องๆวาดรูปเนี่ยเขาก็จะมีกระดาษขาวเปล่าๆมาให้เลย เพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถแต่งเติมสีสันไปได้เต็มที่โดยที่ไม่มีกรอบจำกัดเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งช่วงที่น้องๆเนี่ยสามารถแบบมีกิจกรรมปั้นดินเนาะเขาก็จะให้เด็กๆเนี่ยปั้นได้ตามจินตนาการของเขาเลย ซึ่งแม่ๆเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้ที่บ้านด้วยนะคะ ก็คือการเอาดินน้ำมันสีต่างๆเนี่ยมาให้ลูก แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยหัดปั้นเป็นรูปต่างๆ หรือว่าจะผสมสีดินน้ำมันสองสีเพื่อเป็นสีใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในโรงเรียนส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการนำเสียงเพลงเนี่ยเข้ามาใช้ในหลักสูตรด้วยค่ะ อย่างเช่นก่อนที่จะกินข้าวกลางวันใช่ไหมคะ โรงเรียนก็จะมีการเปิดเพลงให้น้องๆเนี่ยเข้าแถวแล้วก็ร้องเพลงกันก่อน เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยรู้จักสุนทรียภาพทางด้านดนตรีนั่นเอง คุณแม่ก็สามารถทำตามง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ ก็คือหาเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่น้องๆชอบเพื่อให้น้องๆเนี่ยเรียนรู้ว่าโน้ตแต่ละตัวเนี่ยออกเสียงยังไงบ้างค่ะ และอีกหนึ่งแนวคิดของคนญี่ปุ่นที่แม่หยกชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือการปล่อยให้เด็กๆเนี่ยสามารถเล่นได้โดยตัวเองโดยมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างๆ แต่เราเนี่ยก็จะไม่ไปควบคุมพฤติกรรมเขามากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็จะต้องมีอิสระของตัวเองใช่ไหมอย่างเวลาที่น้องๆเนี่ยวิ่งเล่นแล้วเขาหกล้มอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถปล่อยให้เขาหกล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาเองได้เลย เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้ว่าวิ่งแบบนี้ไม่ได้นะ หรือเร็วเกินไป เขาจะได้รู้จักระมัดระวังตัวมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเขาจะได้รู้จักเข้มแข็งนะคะแล้วก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในอนาคตด้วยค่ะ ซึ่งคุณแม่ค่ะ คุณแม่ไม่ต้องกดดันนะว่าจะต้องสอนแบบนี้เป๊ะๆหรือทำแบบนี้เป๊ะๆ เด็กหนึ่งขวบจะต้องเดินได้คล่องแล้วหรืออะไรก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยเขามีธรรมชาติเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยให้เด็กได้เป็นธรรมชาติของตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คอยสังเกตว่าเด็กๆเนี่ยยังขาดพัฒนาการหรือ skill ด้านไหนไปเนี่ยเราก็ค่อยๆเสริมเติมแต่งให้เขาเพิ่มขึ้นได้ค่ะอย่างตัวแม่หยกเองเนี่ยแม่หยกก็จะเลือกเสริมนมที่มีสารอาหารครบถ้วนแล้วก็ประโยชน์ที่หลากหลายให้กับลูกนะคะ อย่างนม Meiji EZcube ผลิตภัณฑ์นมชนิดก้อนเนี่ยแม่หยกชอบมากเลยเพราะว่าเขามีสารอาหารที่น้องๆต้องการครบถ้วนมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช เอ ธาตุเหล็ก แคลเซียมที่มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง วิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง โอเมก้า สาม โอเมก้า หก แลคตาเดลิน และนิวคลีโอไทด์ที่มีเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Meiji EZcube เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะพกพาไปไหนก็พกพาง่ายมากเลย ยิ่งเวลาที่น้องๆจะเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยค่ะ สามารถให้น้องๆเนี่ยใส่กระเป๋าไปโรงเรียนได้ เวลาให้คุณครูช่วยชงเนี่ยก็ชงง่ายมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแม่หยกก็มีหนึ่งกิจกรรมที่สามารถทำได้ง่ายๆทำได้ที่บ้านมาฝากกันค่ะ เรานำไอเดียของช่วง Craft Time ของโรงเรียนในญี่ปุ่นเนี่ยมาฝากกันก็คือให้น้องๆเนี่ยสร้างสรรค์งานศิลปะเนาะอุปกรณ์เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถหาได้จากในตู้เย็นที่บ้านแล้วก็ในสวนได้เลยเนาะโดยใช้พวกผักผลไม้ต้นไม้แล้วก็ดอกไม้ที่มีอยู่รอบบ้านเนี่ยค่ะมาใช้ได้เลยนำมาจุ่มกับสีหรือทาพู่กันนะแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยสแตมป์ลงไปบนกระดาษเลย สร้างสรรค์เป็นงานศิลปะชิ้นใหม่ได้เลยค่ะ แต่หนึ่งอย่างนะคะ งานศิลปะเนี่ยไม่ได้มีดีแค่สร้างสรรค์ผลงานนะคะ เขายังได้สามารถใช้จินตนาการของตัวเองได้เต็มที่ แล้วก็ยังเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะอย่างวันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่แม่เตรียมให้น้องมิวนิกเนี่ยก็มีสีหลากหลายสีมากเลยทำให้น้องๆเนี่ยสามารถเรียนรู้เรื่องสีได้ด้วย แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็สามารถเอาพู่กันเนี่ยจุ่มสีแล้วก็มาทาบนผักผลไม้ใบไม้ แล้วก็จุ่มลงไปบนกระดาษได้เลย หรือว่าจะใช้พู่กันเนี่ยมาวาดลงบนกระดาษก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สีอะไรครับ
สี
ชม
สี นี่
อ่ะอ่ะจิ้มสีชมพู
สีนี้
สีม่วง
อาจจะม่วง
โอเค อ่ะจิ้มสีม่วง
ไหน
อ่ะจิ้มได้ จิ้มเสร็จเอามาทา ทาแครอท ทาบนนี้ โอเค ฝากมามีแล้วเอาแครอทจิ้มตรงนี้ อืม อ่า เอาขึ้นมาครับ สวยไหมนะ
ถือไหม
อ่ะ ลองเอาเอาพู่กันระบายสีบนกระดาษได้ไหม อืม อ่ะวาดวงกลม อ่ะ เอาแครอทมาฝากมามีก่อน
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมือ
โอเค เดี๋ยวมือเลอะ
เดี๋ยวมือแครอท
ตอนนี้นะคะเราก็ให้น้องมิวนิกเนี่ยวาดรูประบายสีของเขาเองเลย
ไม่มี สีน้ำเงิน
โดยที่เราเนี่ยก็จะสอนเขาค่อยๆสอนว่าแต่ละช่องที่เราใส่สีไว้ให้เขาเนี่ยเป็นสีอะไรบ้างเพื่อที่จะให้เขาเรียนรู้เรื่องสีไปด้วยค่ะ
ไม่มีสีน้ำเงิน ไม่มีสีน้ำเงินไม่มีสีน้ำเงิน
แล้วมีสีอะไรครับ
ไม่มีสีน้ำเงิน
ลองเอาแปะตรงนี้ไหม
แดง แปดสีแดงได้ไหม
ได้
แปดสีแดงได้ไหม
ได้
สีนี้ได้ไหม
ได้ เอาแปะลงไป
จิ้มเนี่ยแปะต้องจิ้มสีนี้
อ่ะจิ้มเลย อ่ะจิ้มแล้วก็ทา สวยยัง
ตัวแล้ว
เก่งมาก อ่ะฝากมามีแล้วตบมือ ตบมือ
ยังไม่จบ
ซึ่งหลังจากการทำกิจกรรมเสริมพัฒนาการกับน้องแล้วนะคะ อย่าลืมเสริมนมที่มีประโยชน์ให้กับน้องๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช เอ ฟอส ธาตุเหล็ก แลคตาเดลิน และนิวคลีโอไทด์ที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและระบบขับถ่ายที่ดี นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีโอเมก้า สาม โอเมก้า หก และวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองค่ะ และเขาก็ยังเสริมแคลเซียมเข้าไปเพื่อช่วยบำรุงกระดูกและฟันด้วยค่ะ อย่าง Meiji EZcube กล่องนี้นะคะ เป็นเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของทางญี่ปุ่นเลยที่ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นด้วยนะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถทานได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ขวบขึ้นไป หรือว่าทุกคนในครอบครัวก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ได้ประโยชน์กันหรือเปล่าเอ่ย ใครที่มีเทคนิคเลี้ยงลูกยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Meiji EZcube Thailand ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาระดีๆคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ